นี่จ้าพี่น้อง เบิ่งดอกนี้จ้า สวัสดีจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดิน พี่น้องป้องปาย สวัสดีเอฟซีเด้อจ้า มาจ้าพี่น้อง มาแต่เช้ามาหาเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งกันว่าอีได้อีหมานปานใด ผู้ใดมักคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเก๊กด้วยเด้อจ้า ไปกันเลยจ้า ป่าเก่าจ้าพี่น้อง ไปจ้า ฮ้อน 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 กำลังเดินขึ้นมาฮอดป่าเห็ดพี่น้อง ไปให้ไปเบิ่งตามข้างล่างแล้ว วันนี้มีบ่พี่น้อง ดอกแรกแหกมา เอา อึบ จูม อีกหนึ่งจูม หนึ่งดอกพี่น้อง นี่แน่ นี่แน่ พี่น้อง เบิ่งพี่น้องไง เนาะ หนึ่งดอก บ่ได้ตั้งกล้องมื้อเนี่ย พี่น้องจ้า เบิ่งเลยจ้า อีกหนึ่งดอก นี่เนาะ เนาะ มาอีกบ่มี โอ้ กล้องยังไปสะโฮนซะนี่ล่ะ มีอีกจุ่มหนึ่งเนาะ จุ่ม เนาะ อีกหนึ่ง จุ่มหนึ่งพี่น้อง แล้วพี่น้อง แกบ่เห็น มันบังต้นไม้อยู่อะ ฝั่งนั้นนะ เพราะว่าฝั่งนี้บ่เห็นเลยนะ ดอกหน้าเขียวหุ่มเลย นี่จ้าพี่น้อง เบิ่งดอกนี้จ้า มีอีกจ้า จูม หนึ่งดอก แล้วหนึ่งดอก อึ๊บ อึ๊บ เบิ่ง นั่งพักเหนื่อยจ้ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดของเฮา เบิ่ง พักเหนื่อยได้ห่ออยู่ห่อกินแล้ว พี่น้อง ผลงานหน่อไม้น้องเก๊กบ่ได้หันถ่ายให้เบิ่งเด้อ นี่ ได้หน่อไม้พร้อม อันนี้เห็ดเฮา ก็ได้ส่ำนี้ละ ไปเบิ่งปอกเบิ่งล้างอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ น้องเก๊กสิหากลับบ้านละ พี่น้อง ฮอดบ้านแล้วเด้อ
เดี๋ยว
คงเลยว่ายังมันยังโดมแล้วเลยนะ เนี่ย สองดอกนี่ห่อ เนี่ย สองดอกนี่ห่อกิน อันนั้นมันออกมาบ่ดีนั่นนะ
ดีเบิด หลังบ้านแล้ววะ
ออกมาแล้วมันแตกสนั่นโลด
ออกมาบ่ดี บ่มี มาฮอดบ้านแล้วดีเบิด ปิ้งบ่ได้ต้มมื้อนั้นนะ
อันนี้ได้นะ ได้ปิ้งแน่นอน
เฮีย
จีแล้วดู
เฮีย ของพี่น้อยเนี่ย
เมื่อวานนี้ไปบ่เห็น มื้อนี้เห็นจีไปเอาเบิดเลย ปลาโหลมันกำลังขึ้นไป
โอ้ มาแล้วก็เนาะดิ
ว่ามันก็ออกมาแน่ เมื่อวานนี้ก็มาเก็บหลายมื้อแล้ว ที่จริงบ่มีเอาบดนะ ไปหาหน่อไม้ไง บาย บ่มีขี้ดินนะ ถึงเวลาล้างเห็ดละจ้า ข้างในก็ไปนั่งฟังคุณแม่เขานะ
มานั่งฟังที่เอาค่อยบ่ไป ไป ไป ล้างตัวใหญ่ โตก็อยู่นี่ไง
หน่อไม้นั่นเอาแต่น้ำมันเค็ม มันห้วยหนึ่งให้เอามือตักเอาตักเอาซื่อ บ่ได้ถ่ายคงถ่ายคลิป คันถ่ายคันโพด กระเดอะสาเห็ด ไปใหม่ก็น้ำเลย
หาเห็ดนะ
เออ
ไปเบิ่งทางพุ้น ฮะ เออ มา มา
เบอร์ 6 7 โมง 8 โมง
เก้าอี้ก็เอามา
เก้าอี้ก็เอามา
เอาอันในบ้านนั้นก็ได้ ไม่เปื้อนดี
นั่นน่ะ ใหญ่ๆ นะไป
เออ
ก็ล้างเสร็จละ กว่าจะเทาะของเสร็จละ ซะ งึดงา งึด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 
นี่ ทางนี้ เออ อ่ะ มันล้างเอาไปวางนู่น นั่นแหละ มีเส้นอันนี้ด้วย
ฝายขันหม้อ
เออ ฝายขันหม้อ อะไรเป็นเขาก็จุ่มๆ น้ำแล้วก็เอาไปวาง ใส่กัน จะได้ปิ้งแล้วก็กิน ไม่มีดินหรอก ไม่เยอะหรอก ก็ไปปอกอยู่ทางนู้นทำไมเนาะ ห่วย ก็เชยจริง โอ้ย
ค่อยๆ ค่ะ มันไม่ค่อยมีขี้ดินหรอก
สะอาด เอาละ
เอาละ ไม่นะ บุ้ม ดอกใหญ่มากเลยเนาะ นี่ก็ดอกใหญ่เวอร์วัง นี่ไง ขี้ดินอยู่
เห็ดถ้าสัมผัสด้วยมือมันจะนุ่ม
พี่น้อง ผลงานอีกแล้ว ผลงานจ้า ล้างอีกแล้วจ้า เห็ด เอาส่ำนี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ได้เด้อ วางไว้ข้างหน้านะไอ้น้อย เออ นะ ดอกตูม ดอกบานจ้า ไว้ซั่นนะ บ๊ายบาย สวัสดีเด้อจ้า